สวัสดีครับมาพบกับผมเช่นเคยบ่าวย้อมาสกลในช่องหำแหล่ Studio นะครับจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผ่านไปก็คลิปนี้ก็จะมาเล่านะครับเล่าเรื่องอ่าความเป็นมาระหว่างเราสองคนนะครับรักกันได้ยังไงไปยังไงมายังไงนะครับก็คอมเมนต์ถามมาได้นะครับคลิปนั้นก็คือประมาณว่าจีบกันทางอ่าทางเฟซเฟซบุ๊กช่วงนั้นผมก็อย่างว่าละเนาะอายุเยอะแล้วอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าอยากจะได้แฟนก็อยากจะได้แฟนแล้วทีนี้ก็พอดีมีเพื่อนคนลาวประมาณนี้ครับไม่ได้ไปให้เขาติดต่อให้นะผมก็เข้าไปในเพื่อนในเพื่อนของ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 เพื่อนเข้าไปลึกมากนะครับเครื่องของเพื่อนไปเรื่อยๆแล้วก็เหมาะหาดูว่าเออใครโดนใจว่าคนไหนโดนใจว่า
ปาติเตอร์
เออก็ทักก็หาว่าใครใครเออโดนใจบ้าง
โดนใจ โดนใจกระทักไปหมดเลยบ่
เออใครถูกใจบ้างอะไรแบบนี้เราก็พอถูกใจคนนี้ปุ๊บเราก็ทักเข้าไปก่อนเลย
แล้วก็หาตัวเอง
อ่าก็หาต่ออีกหาต่ออีกใครโดนใจปุ๊บก็ทักไปก่อนทักไปก่อนนะครับจากเฟซนะคบกันนี่เฟซนะไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนซึ่งเพื่อนก็ไม่รู้ว่าเขารู้จักกันได้ยังไงนะเขาไม่รู้เพราะว่ามันเป็นเพื่อนต่อกันไปเรื่อยๆหลายหลายทอดจากเพื่อนคนที่เป็นคนลาวอ่ะอยู่อยู่แถวแถวสวรรณเขตจนไปนู่นพงสาลี
หาหาอะไรไปไกลเลยเนาะ
อืมเฮาเฮาหาแบบนี้ได้เฮาหาไปว่าเฮาก็หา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 ไปแล้วก็จนไปเห็นหลายคนได้ก็ทัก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 ไปทักไปแล้วก็ไม่มีใครตอบมาพอไม่มีใครตอบมาก็มีมีเธอนี่แหละ
แม้ว่าไหนนี่
อืมตอบมาพอ
พอมีคลิปอ่ะ
อืมตอบมาปุ๊บเฮาก็เออทักกันไปนะครับตามที่เล่าแหละรู้จักกันแรกๆก็คือ Facebook ครับซึ่งไม่มีใครติดต่อแล้วก็ไม่มีใคร
นายหน้า
หาในหน้าให้อันนี้ก็ไม่เคยมาเมืองไทย
บ่เคยเลย
อยู่ลาวเหนือก็คือติดประเทศจีนไม่เคยมาเมืองไทยเลยยุแล้วอยู่แถวบ้านก็ไม่มีไม่มีเคยลาวเนาะ
บ่มี
อยู่แถวพงสาลีนั้นแทบจะไม่มีคนไทยนะฮะเพราะว่ามันมันไปยากมากน้อยนะฮะคนจะเป็นไปเป็นเขยแถวแถวพงสาลีนี่น้อยมากนับคนได้มีหลังหลังมานี่เห็นเห็นคนมาคอมเมนต์อยู่ว่าเป็นเป็นเขยพงสาลี
แต่ว่า เขาบ่เคยไป เขาแบบว่าผู้หญิงชาวลาวมามาเมืองไทยแล้วก็เห็นกันแบบเนี้ยเนาะเขาก็เลยคบกันอยู่นี่อะนะ
อืม ใช่ใช่
แต่เขาก็คือคบกันอยู่เฟซแล้วก็อ้ายก็มาหาเนี่ย
ต่างคนต่างไม่รู้
เออ
ไอคนอยู่นู่นก็ไม่รู้ว่าจะจีบคนไทยเฮ้ยก่อนหน้านี้คนเธอก็จีบคนไทยกว่ามันก็จีบคนไทยได้เนี่ยนะก่อนหน้านี้มีคนไทยไปจีบแล้วเขารู้จักกับอีกไอคนนั้นได้ยังไง
เออ อันนั้นก็เฟซนะ
ใครทักใครก่อน
เราหั่นละทักมาหา
แม่นเหรอ
เออทักมาคืออ้ายเลย
โอ้
สวัสดีครับแบบนี้แหละ
ตอนนั้นทักเขาปีใดปีใดเขาทักไปสองพันยี่สิบเอ็ด
ก่อนหน้านะ
ต้นต้นปีเราเราเจอกันเนี่ยคือตอนสองพันยี่สิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบเอ็ดตอน
เนี่ย เออแม่นตอนสองพันยี่สิบเอ็ด
ตอนปลายปลายปี
เออแม่น
อ่าเดือนธันวา
ตอนตอนยี่สิบเอ็ดหั่นล่ะแต่ต้นปีบ่ครบโดนนะ
เราเจอกันนะ เขาเขาบอกว่าเขาอยู่มุก
อยู่มุกดาหาร
มุกดาหาร
แล้วว่าเราว่าแม่เราเป็นคนลาวแล้วเหรอ
อ๋อแม่ของเขาเป็นคนลาว
เออเรามาเรามาอยู่ว่า
เออเออเออ อ๋อเขาก็เลยอยากได้เมียลาวป่ะ
สวรรค์ สวรรณเขตตลอด
อ๋อก็ข้ามไปสวรรณเขตตลอด
เออ
ไปเฮ็ดแต่ได้ไปเธอคืออยู่พูนอยู่แต่พงสาลีคือคือได้คุยกัน
จ้องละเฮาก็บ่ฮู้จ้องทั้งมาทั้งมาตัวยามใดหั้นน่ะ
เออ
คือคือเห็นเฮาหั้นน่ะ
เออเออ
คือเฟซน่ะนะคือเห็นเฮาหั้นน่ะเนาะ
เฮาก็บ่ฮู้คือกันแม่นบ่
เฮาก็เฮาก็อยู่เออเฮาก็บ่ฮู้
เราก็สิตั้งใจคือเฮานี่ละมั้งนะครับหาเฟซเพื่อนของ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 เพื่อนไปเรื่อยๆนี่มั้งก็ไปเจออย่างนี้มั้ง
<laughs> แม่นแม่นจักล่ะแม่นติบ่เราก็น่าจะสิเท่าหลายคนเติบอยู่เนาะเนาะ
อืม <laughs> แม่นบ่
เราเราเป็นทหารเกณฑ์แต่ว่าบ่มาบ่มาไปเข้างานแล้ววะแล้วค่ะพี่น้องเนาะสิส่งเงินมาให้เด้อ
มีผู้บ่าวเปเลยบ่เฮ้ย
แบสิแปแล้วก็เว้ามีแต่คำเว้า
หมายถึงยังไงอ่ะหมายถึงว่า
<laughs> สิไป สิสิไปเฮ็ดบัญชีเด้อแต่ยามนั้นเฮายังเฮายังบ่เห็นบัญชีมาเนาะคือเฮา
เขาบอกให้เธอไปทำบัญชี
อืม
ไปเปิดบัญชีนะเดี๋ยวเราจะโอนตังไปให้
เออยามนั้น
อู้
เฮายังบ่เปิดบัญชีมาเนาะแล้วก็
โอ้ผู้บ่าวมาเปบ่เฮ้ย
สิสิโอนเงินไปให้อะเฮาก็บ่มีหลายเฮาสิโอนเงินไปให้จักเท่าใดวะหกหกร้อยบ่วะ <laughs> เฮาก็เฮาก็ไปเปิดมาไงไปเปิดย้อนอัน
ไปเปิดเลยบ่
บ่แม่นไปเปิดสถานะนั้นก็คือไปไปเปิดเพราะว่าเฮามีแผนไปเรียนอะนะไปเรียนเฮาก็ใช้อยู่แล้วอะนะ
อ๋อมีแผนที่จะไปเรียนต่อที่อื่นหรือว่าไปรับละกรหรืออะไรต่างๆก็ไปเปิดบัญชีไว้
เออ เออ เออก็ปีนั้นน่ะเฮาเฮาสิจบมเจ็ดหั้นน่ะ
อ๋อตอนนั้นก็กำลังจบเนาะอายุสิบเจ็ด
เออ เออ
ตอนอายุสิบเจ็ด
เฮาสิจบมเจ็ดแล้วแล้วก็มันเข้ากันนะสถานะมันเข้ากันอะนะ
<laughs> เออเออ อ่า
คือเราก็สิโอนเงินมาให้
เราเขาก็จะโอนเงินมาให้
เออเฮาก็ไปเปิดบัตร
แล้วก็บอกให้เราไปเปิดบัญชีเราเองก็มีความคิดว่าจะเปิดอยู่แล้ว
เออ เออแม่น
ก็เลยไปใครพาไป
แม่นเลยเฮาก็บ่งไว้เลยได้เฮาบ่ตัวเลยได้เอออืมมีคนไทยสิโอนเงินมาให้ได้นะ
เออ เธอเธอบอกแม่ว่าจังได มีเงินไทยที่โอนเงินมาให้ <laughs> เออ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 แล้วแม่ว่าจังไดแม่
เออมี มีคนไทยบอกให้ไปเปิดอะนะว่าสิโอนเงินมาให้แม่
แล้วแม่ว่าจังได
แม่ก็บ่ว่าหยังหรอกแม่บ่อันนี้อันหยังบ่แม่นเข้าตัวบ่แบบนี้นะเออบ่แม่นเข้าตัวบ่นะเฮาก็บ่มั่นใจอยู่แล้วก็ไปเปิดกับมันบ่ได้เสียหายหยังเฮาก็สิได้ใช้โตอยู่แล้วหั้นน่ะ
แม่บอกครับบอก อ๋อ เออก็เลย
มีความจำเป็นที่สิใช้อยู่หั้นน่ะไปเปิดแล้วก็บ่โอนเงินมาให้จักเทื่อเขาบ่บอกเลยได้
เออเออ เขาไม่รู้ว่าเธอเปิดหรือเปล่า
เออไม่บอกว่าเปิดแล้วหรือบ่เฮาบ่แม่นไปวางเงินเขาไปเปิดน่ะ
อืม ก็เลยก็เลยไม่ได้ไม่ได้พูดอะไร
อืมเฮาก็เลยบ่บอกแต่ว่าเราหาเสนอว่าไปธนาเราอะมาจมให้เฮาฟังอะนะไปไปธนาคารได้ก็บ่ได้นะเราอะมาจมเฮาแบบนี้
เออ
ไปธนาคารไหนก็ไม่ได้เขาโอนไม่ได้หมดเลยเนาะโอนบ่ได้
เลขที่บัญชีก็ยังยังไม่ได้ขอ
อืม
อ๋อ
บ่ได้โหแล้วเฮาก็บ่ได้บอกว่าเปิดแล้วแล้วเฮาก็อันนี้มันบ่โอเคแล้วแบบนี้นะ
แล้วเธอทำยังไงทีนี้
บ่โอเคแล้วเฮาเฮาบ่บ่บอกเลิกบ่บอกอิหยังเลย
ไม่บอกเลิกเขาไม่บอกเลิกแล้วทำยังไง
เออ บ่บอกเลิกบ่บอกอิหยัง หายไปจากเราเลยไปเราเส้นมากับบ่โตมหั่นน่ะแล้วสิไปหาแม่แม่บ่มาบ่เจ้าเป็นหยังเฮาก็มาคบนะอ้ายแล้วเฮาก็บ่ทักนำเราเลยแม่แล้วเราเราโม้ขนาดไหนสมัยคบ
อืมอืมอืม เขาโม้ว่ายังไงอะ
เราโม้เฮาว่าโอ้เฮามีเฮามีที่ที่ดินสิบไร่ได้เหรอ
ที่ดินสิบไร่
เออเฮามีที่ดินสิบไร่อ้วนโอ้เราเอิ้นเฮาว่าอ้วน
เออเออ
อ้วนมาอยู่นี่อยู่นี่มีเฮ็ดนาเฮ็ดไร่กินแม่เรามีลูกสามคนแล้วอะ
อืม
ลูกชายสองแล้วก็ลูกสาวหนึ่งเหรอสิบไร่หั่นน่ะแบ่งกันสามคนคนละสามไร่ได้เหรอ
พี่อ่ะมีนาสิบไร่เลยนะแต่แบ่งพี่น้องแล้วพี่จะได้สามไร่ครึ่งนะ
เออ
เออ
เราโม้แบบนี้ล่ะแล้วค่ะ
<laughs> มีโม้ว่ะสั้น <laughs> ต้องใช้คำว่าโม้อีกเขาก็พูดความจริงแหละ
เออ แล้วโมเมนเราโม้หั่นล่ะแล้วก็เว้าเว้ามาว่าถ้าอ้วนสิเลิกเฮาสิเลิกเราไปแบบเนี้ยคือให้ไปก็บ่เป็นหยังเด้อมื้ออันไปเอาผัวใหม่ก็บ่เป็นหยังมีลูกติดมาก็สิรับได้อีได้หรอเพราะว่า
พ่อพระโอ้พระเอก
เออ เป็นพระเอกแต่ว่า แต่ว่าเราคิดตัวใช่ใจ
ผู้นุ่มผู้นุ่มบ่มักหรอมักผู้เฒ่านะเจ้าเนาะ
บ่แม่นมาในการใช้ใจแล้วก็คือเว้าเร็วก็คือเว้าในความสัจจะไง
แม่นบ
เออเว้าแล้วก็ต้องเฮ็ดให้เห็นอะนะ
่ เฮามันเป็นแบบใด
อ้ายก็คือแบบว่าเบิ่งเออเว้าแล้วก็เฮ็ดตามอะนะ
คบกันครั้งแรกนี่ส่งตุ๊กตาให้นะที่ที่เล่าไปในคลิปที่แล้วอ่ะคบกันครั้งแรกส่งตุ๊กตาให้สิบหกธันวาเริ่มเริ่มคุยกัน
เออ
พอสิ้นปีปุ๊บปีใหม่ปั๊บ ส่งตุ๊กตาให้เลย
ก็เฮาบ่เคยเห็นแบบนี้อะเนาะ
ส่งปึ้งเลยว่าเสร็จโจร <laughs> เราต่อจากนั้นก็คือเอ่อไปเมืองลาวเนาะเราไปวันนั้นไปกี่วันยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
อืม
พฤษภาคม
อืม
ปีสองพันยี่สิบสอง
เออแม่น
หลังสงกรานต์
อืม
หลังสงกรานต์เนี่ยแม่ยายยื่นคำขาดได้ไปหา วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนี่แหละผมเดินทางไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกแล้วก็ไปไปถึงนู่นก็คือยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดประมาณนี้อยู่ประมาณ สองสาม วันวันแรกก็อย่างว่าแหละครับไปไปโชว์พาวไปดำนงดำนาแบกก้าก็กลับไปนอน
ไปเข้าเคยครั้งแรก
เออไปไปไปเข้าเขยนะเขาเรียกเพื่อนไปเข้าเขย ไปจีบสาวแหละเขาเรียกไปรู้ไปทำอะไรไม่รู้ทีนี้พอกินข้าวตอนเย็นของวันแรกปุ๊บก็กลับมาแต่เขาเขาไปส่งที่บ้านพักไปส่งปุ๊บแล้วเขาก็กลับตื่นเช้ามาก็กินข้าวโรงแรมผมจะไม่ไปกินข้าวอยู่ที่บ้านเขานะเพราะว่าอายอะเนาะแล้ว
กินนั่นล่ะเตียวกินน้อยเดียว
เมื่อนั้น เธอสิครับรถไอ้มอเตอร์ไซค์มาฮับเฮาเจ็ดโมงเฮาจะต้องตื่นก่อน
อืม
แล้วเฮาจะก็ไปกินข้าวอยู่โรงแรมโรงแรมมันมีข้าวให้เนาะโอ้กิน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 
แม่นบ่ ไม่เลิก
กินข้าวแล้วกัดตำกาแฟผมผมไม่กินกาแฟนะครับแต่วันนั้นนะกินกาแฟ
เออ
เพื่อแบบว่าไม่ได้มันมันต้องดีดก่อนนะมันต้องแบบ
ดีดมา
งาโซพาวเด้
พี่น้อง อ่าเยี่ยมเฮามาฮับได้ว่าเจ็ดโมงไปแม่เนาะเฮาก็ยังบ่กินข้าวมาน่ะมาฮับ
อันอันนี้ก็ยังไม่กินข้าวหมอเจ็ด
เออ เฮาบ่กินข้าวมาเพราะเฮาสิมาฮับอ้ายแล้วก็ไปกินนำกันแบบเนี้ยน่ะแต่ว่าพ่อแม่เขาว่าสิสิกินก่อนแล้วก็ไปไปนาก่อนนะ
อ๋อแสดง ไปไปทำนาก่อน
เออแล้วเฮาน่ะมาฮับอ้ายแล้วมากินนำกันบัดนี้แล้วบัดนี้อ้ายก็
อ๋อ
เฮาบ่หิวกินเลย
เอ เออ
แต่ว่ากินมาแล้วอะ
กินมาละใด
<laughs> เรากิน
เอาเลย แสดงว่าเธอไม่รู้ว่าเขากินข้าวโรงแรม
บ่ฮู้ เออบ่
อ๋อ
ยังบ่ยังบ่อยากเทื่อกินเลยล่ะเฮาเฮาก็กินกันเราก็นั่งเฝ้าเฮาก็ไอนี่มันน่ะเนาะแล้วก็เฮาก็เฮาก็กินได้น้อยเดียวมันน่ะบัดนี้
เธอก็อายอยู่ติ เธอก็กินน้อยเดียวคือกัน เนาะ
กายหนาวเบื่อไม่ได้หากินแล้วเฮาบ่
เอออายผู้บ่าวแท้ๆเนี่ย
เออ
อายผู้บ่าวเท่า <laughs> เป็นยังไง
<laughs> ก็กินข้าวมันเลยเด้
เออ
กินข้าวเห็นกันครั้งแรกกินข้าวแล้วก็คนนึงบ่กินนะมันเนมเฮากินนะสิกินคำใหญ่กัน
อยากอายได้บ่เดี๋ยวอีนี่คือกินพะโล้แท้แหละเนาะ
เออยังอายแล้ว เออ บ่กินดีกว่าไปเฮาหิวแล้ว
เธอก็กินน้อยนึงแล้วกะไปแล้วบ่
เออมื้อแรกคือโลกาแล้วก็มื้อสองคือดำนาเนาะ
เออมื้อ
มื้อสามอะ
ทีนี้ก็วันที่สามก็ไปหา
ไปช่วยไปช่วยดำนาพ่อตู้
ไปดำนา อืมมีแต่คนมาดู มีแต่คนเบิ้ง
มามามื้อแรกน่ะมาฮู้กัน
ลุงป้าน้าอาญาติพี่น้องญาติโกโหติกาโอ้ มา
คือเรา
มาดูตัวครับมาดูตัว
เราย้อมผมมา
<laughs> สมัยนั้นสมัยนั้นสมัยนั้นผมทองนะ
ย้อมผม ย้อมผมมาตรงทองเขา
สมัยนั้นผมทองเหรอ ผมสีทองทองเหรอโอ้โหไปเดี๋ยวใครๆเขาก็มองอยู่นู่นน่ะ
แล้วก็ เดี๋ยวเราไปไปเห็นเขาแล้ว โอ้โหคือเขาเทวะเขาก็ตะลึงเลย
ตั้งแต่ไปเมืองลาวไปรอบนั้นมาปุ๊บผิวดูดำไหม้มาเลย
อ่า
ดำมาเลยไหม้เลยไหม้แบบแบบจับออกมาได้ลอกออกมาเป็นนี้เลยลอกจ้วกมาเป็นนี้เลยเออเป็นแผ่นเลย
แม่นบ่
ลอกฮะ
หนังหนังบาง
ตั้งแต่ไปสามวันนั้นกลับมานะลอกเป็นแผ่นเลย
ตั้งแต่มื้อนั้นแล้วก็ดำเลยมั้ย
เออ ไปไปไปเจอไอ้มันเป็นเหมือนบ้องกัญชานะแต่
อ่ะ บางยาสูบ
เขาก็ใส่ ใส่เนี่ยไปตอนแรกเขาก็
บางยาสูบ
แถวนั้นเขาสูบเป็นกิจวัตรแบบว่า มันเป็นแบบ
คนท้องก็มักใช้แต่
มันเป็นเรื่องปกติเขานะแบบว่าไปไหนมาไหนก็ต้องถือบ้องเนี่ยไปด้วยนะมีบางคนก็บ้องเล็กบ้องใหญ่ไปไปครั้งแรกไม่เคยเห็นเลยเขามานั่งนึกตำรวจบ่ทักตี
<laughs> แม่ว่าอะไรเนี่ย
เขาว่าเขานึกว่าเขาสูบกัญชา
บ่แม่น
แล้วเขาสูบอะไร
เอาบุหรี่หั่นน่ะ
เอาบุหรี่ไปสูบแบบนั้น
อืม
วันสุดท้ายนี่ไปดำนาพ่อตู้นะครับไปอยู่นู่นอยู่เชิงเขาอยู่เดินเข้าไปลึกแล้วก็ข้ามห้วยข้ามอะไรข้ามห้วยข้ามหนองไปเพื่อไปดำนา ไปดำนาอยู่นู่นก็ไปกินข้าวอยู่อยู่เถียงนานะครับอยู่เถียงนาน้อยเออ
เที่ยงนะ แล้วก็ไปเอาหน่อไม้หน่อไม้ป่ะ
มันเป็นหน่อไม้หน่อไม้เหมือนหน่อไม้บ้านเราเนี่ยฮะแล้วก็ไปไปเผาไฟ
เรามาจ้ำเจียวกิน
เราก็นึกว่าเอ้ย ไอหน่อไม้ที่ไปเผาไฟมาเนี่ย มันต้องเป็นหน่อไม้หวาน
อ่า
ที่เขากินนะนะเนาะไปเผาไฟเนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นหน่อไม้ขมเนี่ยเขาต้องไปต้มไปอะไรมากินมันมันไม่อร่อย เราก็แกะแกะแกะออกมาปุ๊บ กัดเต็มที่เลยปุ๊บ ขม หน่อไม้ขมเขาเขาเรียกว่าหน่อไม้อะไรอยู่นู่น
หน่อไม้ป่าหน่อไม้ป่าก็คือต้มต้มซ้ำใดก็บ่บ่ให้ขม
เป็นหน่อไม้ที่แบบว่าเขาบอกว่าต้มทั้งวันก็ไม่หายขมนะ
อืมแท้เลย
เขาก็ไปเผาเผาแล้วก็มาจิ้มแจ่วผมก็นั่งดูเขากินนะเขาก็ เขาก็จิ้มแจ่วกิน ไอ้เราก็นึกว่าเอ้ยแสดงว่าหน่อไม้นี่มันไอ้เราก็หิวเนาะ
อืม
หิวจังหวะนั้นหิวเลยซะ <laughs> มันไม่ได้กินข้าวมาหลายด้วยนะ
คำใหญ่ๆแล้วบ่ อืม
ก็กะว่าจะกินแบบเล็กน้อยแล้วเอาหน่อไม้เราว่ามาจิ้มแจ่วว่ะหักป๊อกมาก็จิ้ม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 กัดคำแรกปุ๊บรู้เรื่องเลยจะคายก็คายไม่ได้แล้ว สิคาย
<laughs> แล้วเห็นได้เลย
แต่คายบ่ได้คนหลาย คนนั่งกินข้าวกันเต็มอยู่ เฮาก็เฮ็ด พยายามกลืนแบบ แล้วเธอก็ถามเป็นยังไง เป็นยังไง
คมอะนะ
เธอละถามเฮาเป็นยังไงเป็นยังไงล่ะ
เออ เอาไกลเบิ่งสีหน้าไอ้คือเป็นไปเลย
เฮาก็ขมเนาะ <laughs> ที่จริงขมสิตายละใจหายักไป <laughs> ใจยักไปพูดทิ่มแหละ
แม่ว่า
เออโอ
แต่ว่าแต่ว่าคนคอมมากินคมกับเชฟแล้วก็บ่
้ แน่นอน
เออ
ทีนี้ทีนี้พอพอมาตกตอนเย็นนะฮะพอตกตอนเย็นของวันสุดท้ายวันที่สาม
อืม
พอตกตอนเย็นก็มานั่ง มานั่งคุยกัน เพราะวันที่สี่นี่จะกลับตังที่แลกมาหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนั้นก็คือเอาไป ใจใจของผมเนี่ยว่าจะเอาไปเอาไปมั่นมื้อนั้นเราถือเงินไปเราคิดว่าเราเสียไปมั่นเลย
แม่ว่า
อืม
บ่มีไผฮู้อาคิดสิมามันนำ
เออ เออคือแลกเงินไปดิคือคิดตั้งแต่อยู่เมืองไทยเลยได้ว่า
อืม
เอ๊ะถ้าแม่ยายให้ไปหา ถ้าไปหาแล้วเราไม่เอาอะไรไปเราไปหาเฉยๆแล้วเรากลับมามันก็เหมือนไม่มีอะไรการันตีนะว่าเอ้ยเนี่ยคือ เอาจริงๆแล้วนะพร้อมแล้วนะ ประมาณนี้นะเขาจะเอาเธอไปเป็นทหารเนี่ยนะ
นะ
เราก็เลยมาคิดว่าถ้าเราไปพูดปากเปล่าเฉยๆนี่ ไม่เชื่อแน่ๆบ่เชื่อแท้ๆ
บ้าต้องหลายกัดแท้ๆเฮ้ย
โอ้เราเราคิดไปเรียบร้อยหมดแล้วเด้ วางแผนไปหมดแล้วเด้เออไปแล้ว
หลายกัดว่า คันอ้ายบ่เฮ็ดแบบนี้ก็บ่ได้แล้ว
เออจะให้เท่าไหร่แล้วค่อยไปดูหน้างานเพราะมันเหลือเท่าไหร่
เออ
เออมันเหลือเท่าไหร่นะใช้อยู่นู่นแล้วมันเหลือเท่าไหร่แล้วค่อยเราค่อยไปให้อยู่นู่น
เออ
แต่ที่แน่ๆคือในหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนี่แหละพอถึงวันสุดท้ายก็เหลือเงิน เหลือเงินสรุปแล้ววันนั้นคือแลกไปคือสี่สิบ สี่สิบเอ็ดล้าน
เออ
สี่สิบเอ็ดล้านกีบเหลือไว้เป็นเอาไปมั่น <laughs> วันนั้นมานั่ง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 อยู่ในบ้านเขาแล้วครับนั่งแล้วก็มีแม่ตู้มีพ่อมีแม่เนาะมีไอ้ดนปะไอ้ดน
เนาะ เออไอ้โดนไปเฮียนแล้ว
เออไอ้ดนไปเรียนอยู่ไอ้ดนไปเรียนเป็นตำรวจนะครับตอนนั้น
เออ
เราก็ล้วงล้วงเงินออกมาตั้งปึ้งไว้
อืม
น่าจะมีคนสงสัยแล้วว่าเงินอะไรนะ เราก็เลยจับเอาเงินออกมาเราก็มากองปุ้งไว้เราก็บอกว่าเงินอันนี้เอาไว้มั่นก่อนเด้อเอาไว้หา
อืม
เอาไว้กับพ่อกับแม่ก่อนเด้อ
เออ
เราบอกทั้งสี่แหละเขาว่าอันนี้เอาไว้กับพ่อกับแม่ก่อนเด้อเพราะว่าบ่เอาได้เมื่อนั้น
เออ
พ่อกับแม่ว่าบ่เอาได้บ่เอาบ่เอาบ่เอาได้
เออ บ่แล้วเราก็บ่รู้สาเหตุหยังบ่เขาก็บ่ได้บอกมามาไง
แล้วเธอหูว่าเธอคิดแบบไหนเมื่อน่ะ
เขาก็ เมื่อเขาเขาเขาก็คิดงงๆอยู่มีคือเอาเงินมาไว้แบบนี้แบบนี้นะ คือเอาเงินมาไว้แบบนี้ว่าแบบนี้
สามสิบห้าล้านกีบเอาไป ไว้ตรงนั้นนะ
เออเออไอ้ไอ้ว่า
อืม
บ่เป็นไรลืมแล้วว่ะ
เออ
คือ
เราเราเราจำได้แค่ว่าเราเอาไปวางไว้แล้วก็เออเอาไว้ก็พอกับแม่เด้อ
คือบ่แม่นมัน เออ
เอออันนี้เอาไว้ก็พอกับแม่เด้อเขาก็สามสิบห้าล้านกีบ
เออ
เอาไป ไว้ตรงนั้นเขาก็ไม่อยากเอาเด้อบอกว่าเออเอาไว้ละคิดจะว่าเอาเป็นหลักประกันเขาบอกเขาว่าในนี้มั้ง
เออนั่นแหละ
คิดจะว่าเป็นหลักประกันไอ้ที่ว่าเป็นเป็นเงินมั่นนะคิดจะว่าเป็นเงินมั่น
คิดจะว่า
สมมติว่าถ้าถ้าเขา
ไอ้บอกแบบนี้อันที่เอามาก็คือจริงใจแล้วก็มามาบ่แม่นมาเล่นๆแบบนี้
อ๋อเออเออเออเนาะเขาบอกแบบนั้นแหละเขาบอกพ่อแม่ว่ามานี่มาแบบจริงใจเด้อเออมาบ่แม่นมาเล่นมาหัว
เออ เออ
เอาว่าหามาจริงใจแท้นี่เอาเงินมาปะไว้นำปะไว้เด้อเงินนี้นะคอมเมนต์เฮาบ่ได้กันหรือเป็นอย่างไรจังใดกะกะเอาไปเลย
เออ เออไอ้บอกแบบนั้น
เออเขาว่าหาสมมติว่าเฮาบ่ได้กันนี่หรือว่าเฮา
เออ เขาไปเป็นทหารหรือจังได
เออหรือว่าเฮาบ่มักกันแล้วนี่กะเงินแต่นั้นกะเอาไปเลย
เออ
โอ้ใจสปอร์ตในสมัยนั้น
ใจสปอร์ตขนาดแล้วก็พ่อแม่ก็หาไว้ว่านี่เนาะ
เออเขาบ่ได้ เออแล้วก็ฮับไว้แหละ
ค่ะคันไอ้บอกว่าเงินบ้านเดือนเขาสิบ่เอาเลย
แม่นบ่
ไอ้บอกเออไอ้บอกว่าเขา
เออแต่เขาก็ไปบอกว่ามั่นเลยเนาะ
เออ ไอ้บ่บอกว่ามัน
แต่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 ความคิดของเราคือคือเอาไปมั่นไว้ได้
ในใจ แม่บ่
คือเอาไปมั่นหมายถึงว่าเอาไปเอาไปผูกมัดไว้นะ
เออ
เอาไปผูกมัดไว้ว่านี่ค่อยจริงใจแท้เด้อให้เพิ่นเห็นนะเออนาก็มาเฮ็ดแล้วนะอีหยังก็มาเฮ็ดแล้วก็จริงใจแท้นี่เอาเอาเงินมาที่ไม่พร้อมวันวันถัดมาก็ขึ้นรถกลับเนาะวันนั้นนะเนาะ
เตอ กะเลยเนาะ
เออก็กลับรถอย่างเดิมครับตอนนั้นยังไม่รู้จักรถไฟ
บ่จังเนาะยังบ่เปิดเทื่อ
ยัง ยังยัง ไม่รู้เหมือนกัน
ยังบ่เปิดเทื่อ
ไม่รู้ว่าเปิดหรือยังไม่รู้แต่ว่าขึ้นไม่เป็นในที่แน่ๆหลังจากนั้นครับหลังจากนั้นก็มาถึงเมืองไทยมือนี่ดำหน้านี่ไหม้แขนนี่ดำสามวันนะนะตากแดดสามวันจ่าๆอะไรวันนั้นนะ
เรียนติเออ โอ้
อากาศนะเย็นอยู่นู่นนะครับแต่ว่าแดดมันก็ร้อนเหมือนกัน ดูมือจนไหม้อะ
แม้เมื่อนั้นนาฬิกาหอยนาฬิกากันหอยนาฬิกา
นี่ เนี่ย นี่มือเราเนี่ยไหม้เกรียมเลยเนี่ย นี่ ก่อนกลับก่อนกลับได้ถ่ายถ่ายรูปตอนเพิ่นนอนด้วย เนี่ย
เขาเมื่อยเฮได้ จนล่ามด้วยบูตัวน่ะ
ตอน ตอนเพิ่นนอนตอนเพิ่นนอน
มาลักถ่ายเอาเฉย
เอ อไปลักถ่ายเอาไหม
ดำนาผมแล้วก็โซ่เฮ็ดผมมันน่ะ
เอาเธอไปหาเห็ดดิ
อืมไอ้บูฮูบ่แน่หรอกประมาณเที่ยงคืนนั่นน่ะเฮาว่าเนาะโอไปนะแม่
ตอนนั้นเราไปนอนอยู่โรงแรม
เออไปส่งไอ้โรงแรมมาเนาะประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มหั่นน่ะ
เออ อ่าฮะ
ไปส่งไอ้อยู่ห้องแฮมแล้วก็มาแม่เนาะแล้วก็โอ้ไปหาเห็นนะแม่อยู่ป่ามาแล้วมาประมาณตีสี่ตีห้าตีสี่ตีห้ามาอาบน้ำแล้วก็เจ็ดโมงมาหาไอ้อีก
เลอ
เออแล้วก็มาดำนาอีกเฮ็ดแบบนั้นวนหาเฮ็ดเขาบ่ได้นอนนะเขาเมยแล้วก็อันนี้ก็เขาบูตัวแบบหลับไปเลย
หลับแบบไม่รู้ตัวนะเราก็เลยลักถ่ายลักถ่าย หลังจากนั้นก็กลับมาเมืองไทยได้ประมาณสักเดือนอะไรไม่รู้
ส่งเงินมาเนาะ
เออส่งเงินไปให้สาวลาวเด้ส่งเงินไปให้สาวลาวไปทำใหม่ระหว่างทำพาสปอร์ตกับซื้อโทรศัพท์ใหม่คืออันไหนก่อน
ซื้อโทรศัพท์ใหม่ก่อน
หลังจากไปนู่นมาดูโทรศัพท์เธอก็รู้ว่าโทรศัพท์เธอตัวเก่าหรือตัวใหม่เธอนอนทับโทรศัพท์ด้วยเนี่ย
อันนี้ตกมาแล้วก็ ส่ง
เนี่ย โทรศัพท์ตอนนอนน่ะเนี่ย เนี่ย
สรุปแล้วไอ้อ่ะโกงมาฮะ
ตอนนอนเนี่ย แสดงว่าเราซื้อโทรศัพท์ให้ก่อนหน้านั้นอีกได้ดิเอ
มี
อ
ประมาณเดือนสาม
แสดงว่าเราเนี่ยคุย
ป้าถ้าของขวัญหลายเดือนมัน
<laughs> เราคุยกันเดือนธันวาปีสองพันยี่สิบเอ็ดปีใหม่ปุ๊บปีสองพันยี่สิบสองส่งตุ๊กตา
เดือน เออ เออพอ
เดือนกุมภาส่งพวกกรอบรูปให้
เออ
แล้วหลังจากนั้นก็ซื้อโทรศัพท์ให้
เออ
โอ้ซื้อโทรศัพท์ฉันซื้อโทรศัพท์หมื่นแปดผมไหม หนึ่งหมื่นแปดพันบาทคิดเป็นตังไทยแล้วนะ
แปลแค่นั้นไปกินเถอะ
ปอปีสาวขนาดนี้เครื่องนี้อะไรเนี่ยยังอยู่อยู่พี่น้องนี่ <laughs> ทอดมาแล้วทอดตัว
นี่ไง นี่ เสาไฟอยู่เด้อนี่ไง เราซื้อให้ให้ยังอยู่นี่
<laughs> หนึ่งหมื่นแปดพันบาท
มาอยู่นับเจ้าของแล้วนี่ โอ้มาใหม่ๆเลยได้เนี่ยอยากได้ตัวนี้เด้อค่ะ ว้าแต่สิซื้อให้โบนะลงใจ
ไอเฮาเฮาเฮาฮูเด้เฮาฮูประมาณว่าไอ้ผู้ใดว่าว่าโทรศัพท์เสีย
ลงใจเบิ่งก่อนนะ เมมันน่ะ
เสียแล้วพังแล้วมันห้างแล้วนะเฮาก็เลยบอกว่าโซพาวกันนะโซพระเอก
เฮาบ่โคมาเนาะ
โชว์พระเอกกันนะว่าเอาได้ยินข่าวว่าโทรศัพท์มันบ่ดีบ่ว่าเฮาถาม
ย้ายมาเฮาจะใช้โทรศัพท์เครื่องนั้นเครื่องเดียว
แม่นบ่
แล้วก็เครื่องสุดที่สองไอ้ก็มาซื้อให้เรา
แม่นบ่
เออ
ตั้งแต่โตมาเธอก็มีโทรศัพท์เครื่องนั้นแล้วก็เครื่องนี้เอองั้นว่าเป็นหยังเดี๋ยวเฮาซื้อให้ไหมไปเบิ่งโทรศัพท์ก่อนเด้อเขาบอกเขาบอกให้เธอไปดูโทรศัพท์ก่อนเลยเนาะ
อืม อืม แม่น แล้วเราก็ไปจับตัวนั้นนั่งเลยเนาะไอ้บ่เบิ่งโทรศัพท์เราก็ไปเบิ่งแล้วก็ถูกใจเครื่องนี้ไงแบบว่าออกมาใหม่ๆเลยไงเราก็เลยอยากได้แต่หกล้านเก้าแสนเก้าสิบเก้าพันมีพันหนึ่งก็คือเจ็ดล้านแล้ว
จะจะจะกีบกว่าสมัยนะ เจ็ดล้านมาสันเถาะ
เออเจ็ดล้าน
เจ็ดล้านสมัยนะหารหารสี่ร้อยเนาะ สี่หนึ่งศูนย์นะ หนึ่งหมื่น หมื่นเจ็ด แต่มันก็มีค่าส่งค่าโอนค่าอะไรสามเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ
แม่นบ่
เออค่านู่นนี่นั่นไปเขาวันนั้นเราโอนไปหมื่นแปด
อืม
วันนั้นฮะ
ป้า
เขาโอนเขาเกินเกินเกินไปหน่อยนึงเนี่ยโอนเป็นหมื่นแปด
แล้วอ้ายคิดจังไดคิดจังไดจึงซื้อให้เรา
โอ้โหแล้ว
คืออยากแปลอย่างเดียวบ่
เออเดี๋ยวเอ้ยโทรศัพท์มือถือห้างบ่
ป้าเด้ อ
เขาก็คิดว่าเขาอยากโชว์ผู้สาวแล้วเนาะ
เออ
อยากให้รู้ว่าเขานี่ก็จริงใจนะ
เออบ่ต้องโคนะเออ
โอ้เปย์สาวขนาดเลยว่ะ
เฮาเฮา
ว่าเขาคือเปย์สาวขนาดเลยวะ เหลือตาหำ
คือเฮาคือเฮาบ่ได้โคกับอ้ายกับเปแบบนี้น่ะเนาะ
เออ
เฮาก็เฮาก็ เออซื้อแบบนี้มันก็จริงใจแบบนี้
เขาก็แค่ยักยักยักให้รู้ว่าจริงใจนะ
จิตใจเฮาคือ บ่มักบ่มักคนหนุ่มกว่าอยู่แล้วแบบเนี้ยนะ
อืม
บ่มักคนรุ่นน้องหรือบ่มักคนเท่าๆกันนั่นน่ะ
อืม
เฮาสิมักคนคนที่อ้ายเออรุ่นพี่นะเออ
รุ่นพี่เออรุ่นอายเออ
จึง
รุ่น
จึง
รุ่นพี่เลยรุ่นเท่าอะไรประมาณนี้
แล้วก็อ้ายมาคุมนำอ้ายคือเขาเขาบ่ได้คุยหยังเขาบ่ต้องการก็อ้ายเสนอให้แบบเนี้ย
แน่นอนว้า
เขาก็เลยเออมั่นใจว่า
มันเป็นแค่ช่วงโปรโมชั่นซื้อ
<laughs> ไปสิไปฮูเนาะ
ๆเจอเนี่ย เซ็ตเซ็ตโจรอะไรตัวฮา ตัว
แล้วพี่น้องไปสิไปฮูเนาะว่ะ
เจ้า เจ้าจะเซ็ตโจรค่อยแล้วเจ้าฮะ
แต่แต่บ่ต้องเว้าอะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อ้ายกะอ้ายกะ
กระเสียอยู่เงินอยู่จะบ่เซาอยู่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้อ้ายก็เป็นสิเป็นพ่อแล้วมันนะ ก็ก็แบบนี้ล่ะพี่น้องก็ ก็ อันนี้อันนี้ก็คือดีที่สุดแล้วเนาะคือ
อืม
คือ support ทางครอบครัวเราก็ตั้งหลายแล้วมันนะ
พอกลับมาปุ๊บส่งเงินให้ไปไอ้
ส่งส่งเงินมาไปให้พาสปอร์ตนะ
พาสปอร์ต
แล้ว
คือ
อันเนี้ยเดี๋ยวเขาก็เขาบอกก่อน
เออ
ส่งเงินมาให้พาสปอร์ตนะคือเขาคือเขาบอกว่าเราอะไปไปให้พาสปอร์ตเด้อมาเที่ยวไทยกันมาเที่ยวไทยเมืองก่อน
เออ เพราะเราเราเป็นคนเสนอเองไงเนาะเออ
เออเสนอเองไปมามาเที่ยวไทยเบิ่งเบิ่งก่อนมาเปิดโลกเบิ่งก่อนก่อนสิไปเป็นทหารน่ะ
อ่าอย่างน้อยๆก็มามาดูก่อนว่าเราอยู่ยังไงยังไงเมืองไทยเป็นยังไงมันน่ากลัวไหมเพราะว่าอยู่นู่นเขามองว่าเมืองไทยมันน่ากลัว
เออ เออ เออ
ก็เลยว่าเอออยากจะให้มาดูก่อน
ผู้ใดเว้าผู้ใดเว้าก็เขาสิไปไข่กินได้เป็น
เออ
เอ่อค้ามนุษย์แบบเนี้ยนะ
เออ คือ
บางคนก็สิเอาเจ้าไปใส่อัน หางจระเอออิหยัง อยู่โรงจระเข้แล้วก็เว้า
เออคืออย่างนี้คือเท่าที่เขาเล่าให้ฟังนะครับว่าญาติพี่น้องเขาอ่ะเขาไม่อยากให้ ให้ได้กันนะเนาะเขาก็มา
เออ
บอกเธอว่ามันอันตรายแบบนั้นแบบนี้เขาจะเอาเธอไปขายจังชั้นจังซีล่ะ
เออ แม่นไปค่ะเพราะว่ามันบ่มีประวัติมาคนมาเมืองไทยไง
เออ ขนาดขนาดทำจนถึงขนาดนี้เลยเด้อยู่นู่นนะเขาเขาไม่คุ้นชินกับคนไทย
เออ
อยู่นู่นเขาคุ้นชินกับคนเวียดคนเวียดนามกับคนจีน
อืม
อยู่นู่นนะฮะเพราะว่าคนไทยไม่ค่อยไปนู่นนะมันมันไม่มีอยู่นู่นจะมีคนเวียดนามคนจีนเยอะเพราะมันติดมันติดกับเวียดนามกับจีนนะครับมันไม่ได้ติดไทย
อืม
แล้วทางไปมันก็ลำบากคือซึ่งซึ่งไม่มีใครไปอยู่แล้ว <laughs> ไม่มีใครไปครับนักท่องเที่ยวไม่มีอยู่นู่นนะฮะ
เออ แล้วบ่มีไผบ่มีไผไว้ใจไงเนาะ
เออเขาก็เลยไม่รู้ว่าเมืองไทยเขาดูข่าวเมืองไทยเยอะอยู่นู่นนะเขาดูช่องไทยเยอะทีนี้ข่าวเมืองไทยมันก็มีแต่แบบฆ่ากันนู่นนี่นั่นนะเนาะช่วงนั้นจะให้ทำพาสปอร์ต
แล้วก็เขา เออ เออ
ทีเนี้ยญาติพี่น้องเขาก็ไม่อยากให้มา
แล้วเขาก็ แล้วแล้วเขาก็เชื่อมั่นในอ้ายอะเนาะอ้ายก็เว้า
โอ้
อ้ายก็
เสือมันในเฮาสัน
ก็เข้าก็เข้ามันบ่ฮู้ไงว่าอ้าย
เตอติดผู้บ้าวเลยจังหวะนะฮะจังหวะนั้นตัวติดผู้บ้าวแล้ว
บ่นะ
<laughs> ติดผู้เฒ่า
เดี๋ยว
เราก็บอกแล้วว่าให้ไปทำพาสปอร์ตนะเท่าไหร่แล้วเราค่อยมาบอกพร้อมวันไหนก็บอกได้เลยอ่าประมาณเดือนหกเดือนเจ็ดประมาณนี้แหละเดือนแปดประมาณนี้แหละช่วงนั้นคุยกันทุกวันอู้ค้างสายเนาะค้างสายแบบ
เดือนแปด
ซับแจ้งเนาะจนจนแบตหมดนะนะเฮาเนาะ
อ้ายอะบ่ฮู้ดอกเฮาค้างสายอะอ้ายค้างสายนอนผู้เดียวอยู่เฮาหั่นน่ะเนาะกลางคืนเฮาสิไปหาเฮ็ดอะอ้ายพูดนอนผู้เดียวนะค้างสายนอนผู้เดียวนะเออ
เอาแมนบอก แสดงว่าเรานอนค้างสายกันนั่นน่ะก็คือ เรานอนค้างสายคนเดียวแต่เธอไปหาเก็บเห็ดตอนเที่ยงคืนมั้
เอ อ เออเออ <laughs> เฮาอะไปหาเก็บเห็ดตอนเที่ยงคืนแล้วก็
โอ
ตีสี่เฮาก็มาแล้วก็มาปลุกอ้ายล่ะเฮ้ตื่นยัง
้
<laughs> แต่นะเฮาบ่บอกอ้ายมาว่าเฮาไปเก็บเห็ดมา
เลย อ๋อประมาณช่วงตีหนึ่งตีสองนี่เธอจะไปเก็บเห็ดเออ
เออ เก็บเห็ดมาตอนตีสี่ได้
แต่หัวค่ำเนี่ยก็คุยกับเราแล้ว
อืม
คุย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 จนถึงเที่ยงคืน
อืม
เฮาเฮาหลับ
อืม
เฮาหลับเธอก็วางโทรศัพท์ปุ๊บแล้วเธอก็ไป
บ่วางแล้ว
ไม่วาง
บ่วาง ทิ้งไว้แบบนั้นล่ะ
ทิ้งไว้แบบนั้นเลย
แล้วเฮาเฮาปิดปิดปิดเสียงอีได้ปิดเสียงก่อนปิดเสียงไว้ค่ะ ย้านย้านเฮาแบบใส่อีหยังย้านเฮาเปิดประตูแบบเนี้ยอ้ายได้ยินเออ
ได้ยินอ๋อปิดเสียงไว้เลย
เออปิดเสียงไว้เลยแล้วก็กลับมาละยังเฮาก็มาเบิ่งโทรศัพท์นะยังค้างสายอยู่เฮาก็เปิดเสียงนะ
เนียนมาเดี๋ยวนี้หา
เออ
<laughs> ได้การอะไรพอเธอกลับมาตีสี่ปุ๊บกะ
<laughs>
เลย ตื่นละบ้า
เออ
นะ <laughs> ตื่นละบ้านะเขาก็นึกว่าเพิ่นนอนน้ำหอมเมื่อคืนเลย <laughs> ไปหาเก็บเพชรเฉยเหมือนโอ้โหฟาลึกอะไร
<laughs> แต่ว่าช่วงสาม
เจ้ากระดุเนาะเจ้าก็ได้เนาะ
เออ
เฮ็ดเวียกเนาะแล้วเจ้าก็ได้
ช่วงสามเดือนสี่เดือน
หาเงินขนาดเราก็ได้ มันยาวเกินเดี๋ยววันหลังมาเล่าต่ออีก
โอ้แต่
กำลังสนุก
ตั้งหลายเนาะ
เออยังไม่ถึงไหนเลยเล่าตั้งเยอะยังไม่ถึงไหนอยู่
<laughs> เออ
<laughs> โอเคนะครับงั้นก็เออ
เนี่ย เดี๋ยวนี้ก็ ว่าเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะแล้วก็เฮ็ดพาสปอร์ตแล้วก็มาเมืองไทย
เออ
แม่ก็มานะ
เดี๋ยวจะเล่าถึงตอน อ่าส่งเงินให้ทำพาสปอร์ตส่งเงินให้ทั้งทั้งลูกทั้งแม่ทั้งพ่อ
ไอโดนเอง
ไอ้ดน
เออ
ด้วยตอนนั้นแต่ว่าตอนนั้นน่ะส่งให้เธอก่อน เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะเล่าตอนไปรับไปรับมาเมืองไทยนะครับว่ามีใครมาบ้างนะครับเมืองไทยนะครับเดี๋ยวเอาไว้กันเล่าเล่าคลิปหน้าเนาะคลิปหน้า
เออ เออเราเรา
เออมันยาวเกินแล้วนี่
มันมันยาวเกินอย่างเงี้ย
<laughs> พันหนังเรื่องนึง
ยาวเกิน
เออ
อ่านวันหลังอ่ะที่ว่ามาเมืองไทยแบบเนี้ยมาเมืองไทยแล้วก็เป็นจังได
อืม ครั้งแรกอ่ะเป็นยังไงเออขี่รถอะไรมายังไงมา
เออครั้งแรกเป็นจังได ที่โตโมอีกอะเนาะ
มายังไงเออผ่านตมไหมอะไรประมาณเนี้ยครับเออครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใหม่อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าจะให้เล่าต่อไหม
เออ ยัง เออ
เออว่าจะให้เราเล่าต่อไหมนะครับยังอยากจะฟังอยู่อีกไหมนะกลัวพี่น้องเบื่อนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากดูโฆษณาให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ยัง ติดตามแล้วก็ยังรับชมกันอยู่นะครับผม
เอ่อคลิปนี้ก็ เนี่ยสิไว้เพียงซ้ำนี้ละเด้อก็พี่น้องอยากฟังอีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ
คร
ฝากกัดติดตามเด้อพี่น้อง
บ ได้ครับบ๊ายบายไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ได้ค่ะ